คนรักพวกผมเพราะผมเป็นคนดี แต่ความจริงเรามองว่าความจริงยังไงก็คือความจริงอยู่วันยังครับ มันไม่เกี่ยว FC ว่า FC เยอะแล้วคุณจะสู้ไม่ได้ มันไม่ใช่ที่ FC ผมเยอะเพราะพวกผมเป็นคนดี พวกผมขายความจริงคนรักพวกผมเพราะผมเป็นคนดี พวกผมไม่เคยนั่งร้องไห้เพื่อเรียกให้คนดูเยอะ แค่นั้นเอง อยากให้ผู้ชายคนนั้นมาฟังจังเวลา พูดแบบนี้ ก็ผมพูดเรื่องจริงอ่ะ ผมพูดเรื่องจริงคือผมบอกว่า ผมขออย่าให้ผมพูดผมอุตส่าห์ไม่ยุ่งนะแต่บางทีคือแบบว่าพูดอะไรก็ตามอ่ะมันส่งผลกระทบต่อองค์กร ใช่ไหม ส่งผลกระทบต่อองค์กรพวกผมเป็นองค์กรนะทุกคนพวกผมทำงานกันเป็นองค์กรแล้วใช้ความรู้รักสามัคคีเป็นจุดประเด็นหลัก ปล่อยจอยครับปล่อยจอยครับแต่มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ ตอนแรกก็ชั่งใจนะตามไปตามมาโคตรจริง ผมต้องบอกอย่างนี้ทุกคนแนวของบ้านบารมีเนี่ย ทุกคนต้องใช้เวลานะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ พอคนเราอะทำอะไรด้วยหัวใจ ทำอะไรด้วยหัวใจอะมันต้องใช้เวลาพิสูจน์ ถูกต้องไหมครับใช้เวลาพิสูจน์ทำอะไรด้วยหัวใจใช้เวลาพิสูจน์เรามั่นใจว่าตัวตนเราอะเราดีและเรามั่นใจว่าบ้านบารมีทุกวันของพวกเราอะ ทุกวันที่ผมกล้าๆนะเตรียมแม่ไหมคุมลิเกบ้านบารมีอยู่ทุกคน ให้อยู่ในพื้นที่ของเรา ให้อยู่ในการกระทำที่ถูกต้องให้อยู่ในพื้นที่ที่ FC เขาจะโอเค ใครที่ทำแตกแถวโดน หลายๆคนที่เข้าบ้านบารมีถึงบางคนถึงต้องชั่งใจก่อนพวกมึงดีจริงเปล่าวะทำไมกูไปถึง บางคนนะทำไมไปถึง ทำไมไม่เอาใจฉันเลยทำไมไม่แบบว่าสวัสดีครับเชิญครับผมเข้ามากอดกันทำไมเพราะอะไรไหมครับทุกอย่างต้องใช้เวลาครับ ถ้าพวกผมไปเจอพวกคุณครั้งแรกพวกผมไปกอดคุณเลยอ่ะ มันปลอม แต่ความจริงเรามองว่าความจริงยังไงก็คือความจริงอยู่วันยังครับ มันไม่เกี่ยว FC ว่า FC เยอะแล้วคุณจะสู้ไม่ได้ มันไม่ใช่ที่ FC ผมเยอะเพราะพวกผมเป็นคนดี พวกผมขายความจริงคนรักพวกผมเพราะพวกผมเป็นคนดี พวกผมไม่เคยนั่งร้องไห้เพื่อเรียกให้คนดูเยอะ แค่นั้นเอง